ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับเมื่อวานฮานอยปกติที่วิเคราะห์กันว่าโอกาสที่ศูนย์จะมาศูนย์มาบนล่างนะครับดีที่เจาะแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับเมื่อวานมา สองฮานอยนะครับสองเจาะไปสองฮานอยครับฮานอย วี ไอ พี สลบนะครับ มาฟังการวิเคราะห์ฮานอยปกติวันนี้ต่อนะครับฮานอยปกติประจำวันพุธที่ห้าเดือนห้านะครับ ฮานอยปกติหลังจากที่ผมดูสถิติมาถ้าสองเริ่มมาหนึ่งครั้งมันจะตามมาหนึ่งครั้งครับผมว่าสองน่าจะมาวันนี้นะครับ วันนี้ฮานอยปกติเด่นสอง ห้าครับ เจาะครับ หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด สอง ศูนย์ ห้า หก ห้า แปด ห้าครับ กันหนึ่งหกครับ ร้อย ร้อยใส่ห้าครับผม นะครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติเนาะแล้วเรามาลุ้นกันครับก่อนอื่นครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ และในกรณีมีโฆษณาแต่ละคลิปรบกวนอย่ากดข้ามนะครับเพราะว่าโฆษณากว่าจะลงในช่องได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องผ่านหลายขั้นตอนครับต้องผ่านเกณฑ์ของของเขาก่อนนะครับเขาจะลงโฆษณาลงให้ และในเมื่อมีโฆษณามาแล้วเนาะด้วยความกรุณาครับอย่ากดข้ามนะครับเพราะรายได้หลักผมมาเลยมาจากการดูโฆษณานะครับ เพราะผมไม่ได้เก็บตังค์จากการวางเลขนะครับนอกจากนั้นก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้สนับสนุนผมไม่อย่าเอาเปรียบผมเลยนะครับ นะครับขอบคุณมากทุกท่านครับ ยังไงก็ลองดูเนาะเป็นแนวทางนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ